เปิดแล้วเปิดแล้วขวาถูก ตัวนี้จะเป็นกระบอก ที่ใส่กับตัว
กระบอกนี้ใช่ไหมที่ใช้
ตัวเนี้ย
อ๋ออันนี้ใช้นี่ใช้ฟองน้ำเช็ดโอเค
ใช้ฟองน้ำเช็ดเอาใช่ครับ
อันนี้ล้างน้ำได้ปกติ
ใช่ครับส่วนที่เอาออกมาได้คือล้างน้ำได้ปกติ
โอเคครับ
ครับวิธีใส่ครับพี่ มันจะมีเขี้ยวตัวนี้ครับเอาให้ตรงร่องมัน
อ่า โอเค
แล้วก็ดันไปให้สุด
อันนี้ล็อก
แล้วตัวนี้จะเป็นตัวล็อก
อ่า
ครับผมแล้วก็ ตัวแกน
ถอดก็คืออันนี้มาปุ๊บก็ถอดได้
มันจะ ใช่ใช่ครับ ตัวแกนมันจะมีตัว
อืม
ร่องของมัน ใส่เข้าไปแล้วก็ขยับหา เนี่ยครับมันจะให้ตัวไม่ได้
อ๋อ
ส่วนตัวใบพัดตัวนี้นะครับจะหันตัวนี้ออกหาเรา นี่ครับ แล้วก็เราก็ใส่ตัวรังผึ้งเข้าไป มันจะมีตัวเขี้ยวตัวนี้ให้ตรง ตัวร่องมันนะครับ
ตัว mark
นี่ครับ
อ๋อโอเค
แล้วเราก็ใช้ตัวนี้บีบอัดเข้าไปขันเข้าไปให้มันพอตึงมือครับ
ไม่ต้องแน่นมากครับ
โอเคครับ
เพราะว่ามันจะมีแรงดัน แล้วก็
พอตึงมือแค่นี้ครับแล้วก็ส่วนตัวถาดมันจะสามารถถอดได้ สวมเข้าไปวางแค่นี้ตัวนี้จะเป็นตัวอัด เนื้อเข้าไป ก็จะมีเท่านี้พี่ลองดูไหมครับ
แล้วก็สวิตช์อันนี้ครับ control ก็เดินหน้าถอยหลัง ก็จะเป็นบิดซ้ายเดินหน้าบิดขวาถอยหลังตรงกลาง stop
อ๋อโอเค
ใช่
ซ้าย
ใช่
ขวา
อันนี้เดินหน้า นี่ก็ stop ก็จะถอย
อ่า
ประมาณนี้ครับ
ถ้าบทส่วนใหญ่เราจะหมุนไปข้างใน
เดินหน้าครับก็คือจะดันมา
เดินหน้า ดันออกมา
ครับผม ในกรณีถอยในกรณีแบบสะดุดแบบว่าพักก็หยุดแล้วก็เดินหน้าใหม่
โอเคครับ
ครับผมเรียบร้อย ลองถอดใส่ดูก่อนไหมพี่
ตอนนี้มองง่ายอยู่
เดี๋ยวชักปลั๊กก่อนนะ
ดูดไปเลย
ไม่
ไม่ดูดครับ
ตอนนี้
ครับ อ่า
ครับ
อันนี้
ตัวรังผึ้งครับผม
อ๋ออันนี้พอดึงอันนี้ก็หลุดออกมาเลย
ครับโอเค
ใช่ครับ สามารถดึงออกมาได้เลย
อืม
ครับส่วนตัวกระบอกจะต้องหมุนตัวนั้นออกมาก่อนครับแล้วก็ดึงออกได้เลย
อ๋อ
จะมีประมาณเท่านี้ครับพี่ เข้าล็อกแล้วครับ
อันนี้ ออกมาอย่างนี้
หันออกหาเราครับใช่ครับ
อ๋อ โอเค
แล้วก็ใส่ตัวรังผึ้งเข้าไป
คือนั้นอย่างนี้ใช่ไหม
มันจะมี
อันนี้อยู่ข้างนอก
ร่องตัวนี้ครับ
อันนี้อยู่ข้างนอกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
โอเค
แล้วก็เอาตัวนี้ประกบเข้าไป ใส่พอตึงมือครับพี่ หมุนขวาครับ ได้ไหมได้นะ โอเคครับก็สวิตช์มันก็จะเป็น forward reverse แล้วก็ off
โอเคแค่นั้น
โอเคครับผม
โอเคครับ
ครับ